สวัสดีครับเพจดังและเดอะสตรีทฟู้ดนะครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ชลบุรีนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า ตลาดหน้าศาลชลบุรีนะ นี่ครับ โอ้ผมมาดูคนนั่งรอยำร้านนี้นะน่าจะ น่าจะอร่อยนะฮะเพราะคนเฝ้าดู เฝ้ารอเพียบเลยนะครับชื่อว่าร้านยำแซ่บเว่อร์นะเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูกันที่ข้างในมันเป็นยังไงเนาะอ่ะเข้าไปดูนะครับ โอ้โหนี่ นี่ครับ
ยังไม่รู้มาไม่ทัน ข้าวเหนียวหนึ่งใช่ไหมคะ ค่ะ
สวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นไงสวัสดีครับแม่ค้าโอ้ขายดีขายดีเนาะนี่ครับแล้วผมบังผมบังเข้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่ครับ เฮ้ยยำน่ากินมากเลยนี่นี่ชื่อร้านเขานะ ยำแซ่บเว่อร์นี่เมนูนะครับ
ส่งต่อเลยค่ะ
เมนูก็หกสิบแปดสิบห้าสิบมีหมดเลยนี่
ปลาแซลมอนไม่
แม่คะ
อยู่ข้างร้านขายน้ำปั่นนะฮะข้างร้านน้ำปั่นเสียงดังมานิดนึงนะครับเนื่องจากเป็นเครื่องเนาะ
น้ำปลา
นี่ครับ อันนี้กำลังทำเมนูอะไร
ปลาแซลมอนน้ำปลาร้าไม่น้ำปลาร้าค่ะ
อ๋อแซลมอนใช่ไหม นี่มียำแซลมอนด้วย มีทั้งยำ <coughs> ยำสดแล้วก็ พวกยำเอ่อพวกนี้นะยำวุ้นเส้นยำอะไรพวกนี้ก็มีหมดเลย
เนี่ยค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ยังไม่ได้ราดน้ำยำนะคะเนื้อปลาจะสดแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ นี่สดจากทะเลเลยเหรอ
ค่ะอันนี้สดๆเลยค่ะ
โอ้สดสดแดงๆเลย นี่ยำแซ่บเวอร์ เพราะว่าเขาแอบมาชิมแล้วแหละอร่อยมาก
ต่อด้วยตำข้าวโพด
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
เนาะ
นี่ อร่อยจริงไม่ไม่จกตาใช่ไหม อร่อยจริงไม่จกตาร้านนี้นะครับ
แม่คะอันนี้ต่อด้วยน้ำ
แหม
ว่าไง
ยำแซลมอนค่ะ
แม่ค้าแซ่บด้วยผมแดง ให้ผมจริงเหรอ <laughs> เป็นลูกครึ่งอะนะ
ของจริงค่ะ คนไทยค่ะ
อ่านึกว่าลูกครึ่งอเมริกัน
ของคุณเอกค่ะยำไข่แมงดายำไปเลยหรือแยกน้ำคะ
ถ้าราดน้ำยำได้อย่างเงี้ยค่ะ
นี่
ค่ะ
อันนี้ร้อยยี่สิบค่ะอาจารย์ค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทเหรอเฮ้ยภาพสวยอ่ะ
ใส่เป็นถุงหรือใส่เป็นกล่องปิด่ฝาคะ
นี
ค่ะโต๊ะเดิมค่ะลูกแล้วเดี๋ยวมีตำข้าวโพดหนึ่ง
ค่ะ
ต่อขึ้นบินใหม่ใช่ไหม
แม่คะเอาแม่ไข่แมงดาให้ทีค่ะ
อันนี้จะมี หอยหอยแครง มีโอ้ยข้าวโพดมะม่วงเป็นครบเซตร้านยำเลยนะเนี่ยมีปูม้านะ นี่ครับโอ้โห ยำกันสองคนเนาะ ช่วยกันสองคนแล้วก็มีทีมงานข้างหลังแล้วก็ด้านข้างก็มีเนาะ อ๋อ แสดงว่าคนนี้เป็นคนปรุงน้ำยำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วอีกคนหนึ่งเป็นคนใส่ของ เจ๊นะเสื้อดำนะ
ค่ะ ของเขามีไข่แมงดาอย่างเดียวครับหนึ่งชุดครับ
อันนี้เป็นน้องสาวนะ เอ ทำคล่องแคล่วมากเลย ยำข้าวโพดมะม่วง ยำไข่แมงดาเนาะ
ค่ะ จะอยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทยำไข่แมงดานะครับ โอ้ร้านสว่างไสวมาก เนาะ แบบนี้แหละดีมันโชว์ของมันจะได้สดสดสวยๆ
อันนี้เราเกาะใส่กล่องให้ลูกค้าเราไม่คิดเงินเพิ่มนะคะ
อ๋อ ไม่คิดเงินเพิ่มด้วย
ค่ะใส่ให้ลูกค้าเลยค่ะ
อ่ามีตมีตำด้วยเหรอ
มีค่ะส้มตำก็มีต้มยำก็มีค่ะ
โอ้ ขายครบเซตเลยร้านนี้มีทุกอย่างมีตำมียำ นี่ครับ อืม ตำสองครก
อันนี้จะเป็นใส่กล่องแบบนี้เราไม่คิดเงินเพิ่มนะคะแปดสิบบาทค่ะ
อ๋อ แปดสิบบาท อ๋อ ได้เยอะแล้วเนี่ยแปดสิบบาทเอง
น้องฟูครับของเขาลูกที่เขาจ่ายตังค์แล้วครับ
ยำแซ่บเวอร์
น้องพาวดึงบินนี้ทิ้งเลยค่ะต่อด้วยยำสามกรอบกลับบ้านยำไปเลยหรือแยกน้ำคะ
นี่ นี่มีปลาหมึก หมูยอ
ยำไปเลยเหรอคะ
ค่ะ อย่างนี้ก็จะเป็นตำข้าวโพดนะคะหกสิบบาท
ตำข้าวโพดหกสิบบาท
ค่ะตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะ
อ๋อ น่ากินหกสิบบาท
อ่าหนูส่งให้ลูกค้า
นี่สำหรับคนที่ไม่ไม่ชอบเผ็ดมากนะก็สั่งยำนี้นะครับ
แม่คะต่อยำสามกรอบเลยค่ะ
แยกหรือยำเลย
ยำเลยค่ะใส่กล่องให้ลูกค้าเลย ตัดมาม่าลงไปหนึ่งค่ะ
นี่เอายำมาม่าก็มี
มีค่ะ
อ๋อยำมาม่า อันนี้พริกจริงนะไม่ใช่พริกโมเดล
มิกพริกจริงค่ะ
<laughs> พริกจริงนะครับเผ็ดจริงนะ
เบคอนหมูสับมาม่าทานนี่นะคะของคุณอีฟ
คล่องแคล่วว่องไว
หมูยอหมูยอเปลี่ยนเป็นยำปูอัด
เป็นยำปูอัด
ต่อด้วยสามกรอบค่ะ ยำสามกรอบได้แล้วนะคะน้องเด็ดจ้าของพี่หกสิบเอ่อเจ็ดสิบบาทจ้าสามกรอบ
ยำสามกรอบ ร้านนี้เขาขายดีนะ สังเกตดูคนนั่งในร้านเต็มไปหมดเลย แล้วก็รอที่หน้าร้านอีกเพียบเลยเนาะ
จ้าลูก
ขายดิบขายดีนะ น่ารวยนะร้านนี้นะ <coughs> รู้ไหมคะใส่ทงใส่ทองก็แสดงว่าขายดีรวย
ทองปลอมค่ะ
เอาทองปลอมเหรอ <laughs> ขอสักเส้นหน่อยดิทองปลอมอ่ะ <laughs> อ๋อร้านน้ำนี่ร้านเดียวกันเหรอ
ค่ะเป็นร้านพี่สาวค่ะ
อ๋อร้านพี่สาว เป็นร้านพี่สาวของยำแซ่บเวอร์นะ
ต่ออันนี้ต่อได้ลูก
ต่อด้วยยำมาม่าเบคอนค่ะโต๊ะสามหนึ่งค่ะแม่เปลี่ยนหมูยอเป็นยำปูอัดนะคะ
หนูจับมาม่าไว้
นี่
อันนี้น้ำยำมาม่าค่ะ
เด็ดจริง อ๋อ
อันนี้จะเป็นยำมาม่าใส่เบคอนค่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะ อ่าเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ
อ๋อแปลว่า
แล้วก็ต่อยำวุ้นเส้น
เขาเรียกว่าทรงเครื่องนะยำวุ้นเอ่อยำมาม่าทรงเครื่อง โอ้โห เขาเอ่อเป็นคู่ขาที่ดีนะทำช่วยกันนะ
น้องพาวคะเอาวุ้นเส้นมาเติมให้หน่อยค่ะ
นี่ ประดิษฐ์ประดอย สวยงามนะจัดตรงจัดจาน
เนี่ยค่ะ
ไหนดูสิ
มาม่าเบคอนค่ะ
โอ้น่ากินน่ะ น้ำลายหกเลยอ่ะ <laughs> น้ำยาอย่าย้อย
ได้ทุกโต๊ะ ต่อด้วย
ต่อด้วยยำวุ้นเส้นค่ะแม่
ยำวุ้นเส้น
นี่ ยำวุ้นเส้น
จะเป็นน้ำยำวุ้นเส้นค่ะ
อ่าฮะ
ต่อด้วยยำปูอัด
ยำปูอัด แล้วเราไม่เห็นมีบินเขาเขารู้บินได้ยังไงอ่ะ
ค่ะอยู่ด้านนี้ค่ะ
อ๋อเขาอยู่นะอยู่นี่
มันมีสองฝั่งค่ะหนูจะเอามาเป็นล็อตๆอะค่ะ
อ่า หั่นเป็นชุดๆโหบิน
อันนี้บินลูกค้าค่ะ
บินเยอะมากเลยเนาะ
แล้วก็อยู่ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง
อ่า แล้วก็นี่ด้วย
แล้วก็จะมีฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งค่ะทั้งหมดสาม
โอ้ มีสามบินเลยสามชุดเลย
เออหมูยอนี้เป็นเป็นปูอัดนะแม่
อย่างนี้ก็หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาท
วุ้นเส้นหมูยอหมูสับค่ะ
โอ้ย น่ากินนะครับหกสิบบาทเอง
เอ่อน้องเด็ดโต๊ะอะไรคะลูก
เออโต๊ะสามหนึ่งค่ะ แม่คะต่อด้วยต้มยำทะเลค่ะ
นมสดนะ
ต้มยำใช่ของคุณป๊อปนะคะ
มีแบบงอมๆไหม
ใช่ค่ะเปลี่ยนเป็นหมึก
พี่มีแบบงอมๆไหม
สองอย่างนะคะ
เออ มันจะเปรี้ยว
อันนี้ยำปูอัดนะคะหกสิบบาทค่ะ
นี่ โอ้สวยมากเลย น่าจะมีอะไรนะวาซาบินะ
แม่ มีค่ะ
เอามีด้วยเหรออ๋อแล้วจะสั่ง
มีค่ะ มีค่ะ
เนี่ยค่ะ
เอ้มีวาซาบิให้ด้วยร้านนี้
ต่อด้วย
แม่คะต่อ
อันนี้ครบแล้วใช่ไหม
ต้มยำเลยของคุณป๊อป
อันนี้อันนี้ครบแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ต่อ
ต้มยำกุ้งแล้วก็ตอบด้วยโต๊ะสามสองค่ะมาม่าหนึ่งแล้วก็ไข่แมงดาหนึ่ง
คนชลบุรีต้องต้องมากินแน่นอนร้านนี้นะ นะครับ ยำแซ่บเวอร์
ข้าวเปล่าเหรอ
ถามลูกค้าเลยค่ะลูก ถามลูกค้าทีค่ะ
โต๊ะ ลูกค้าแม่ทิ้งบินไปแล้วเหรอไปแล้ว โต๊ะไหนมีข้าวเปล่าลูก
โทษนะคะโต๊ะไหนขาดข้าวเปล่าคะ เอ่อโต๊ะไหนมีสั่งข้าวเปล่าไว้ไหมคะจ้ะหนู
ไข่เจียวหมูสับเหรอ <laughs>
เมื่อกี้นี้ไปส่งโต๊ะไหนคะลูก อ่าถามสามหนึ่งขอเอาข้าวไหมถามพี่เขาเลยแค่นั้นลูก
นะคะตัดมาม่าให้ทีมียำมาม่าหนึ่งไข่แมงดาหนึ่งค่ะ
ทุกที่ไม่ได้สั่งค่ะลูก
ต้อง
ต้มยำอันนี้ใส่ถุงเหรอคะลูก
ต้องรีบทำนะทำไวนะ
ใช่ไหม
ช่วงเวลาค่ำๆแบบนี้นะ
ค่ะ ต่อด้วยโต๊ะสามสองค่ะ
มาม่าเผ็ดน้อยหนึ่งเนาะ
ช่วงเวลาทำเงินนะ เอาทุกร้านเลย
ขอผงมาม่าด้วยค่ะแม่
แล้วมาม่าอีกหนึ่ง
เป็นร้านเป็นร้านยำที่ราคาไม่แพงนะที่ผมมองนะเนี่ยหกสิบแปดสิบ เนี่ยครับราคาแค่นี้เอง แต่ว่าน่ากินมาก
อันนี้น้ำยำมาม่าค่ะเผ็ดน้อย ข้าวตอกไข่แมงดาเผ็ดน้อย
โอ้มือหนึ่งลวกมือหนึ่งคน <laughs> งานหนักมาก ร้านนี้มาร้านนี้ต้องกินยำหอยแครงอร่อย
อ่า บินนี้ใช้ชุดกลับบ้านหรือว่า
อะไรคะ
เหลือเขาขา สามสองเนาะ
สามสอง
ก็จะมีแบบที่สั่งกลับบ้านด้วยแล้วก็นั่งทานนี่ด้วยเนาะ
อ่าต้มยำค่ะต้มยำกุ้งหมึกได้แล้วจ้า
นี่ไข่แมงดาแม่คู่กับมาม่า
โอ้ ถุงมันเริ่ม
มีต้มยำกุ้งหมึกด้วยนะ
อันนี้จะเป็นไข่
ที่ร้านมีต้มยำด้วยจ้าว่า
นี่นะคะแน่นๆเลยค่ะ
เออ
ของพี่จ้าเจ็ดสิบค่ะลูก
ไข่แน่นไข่แน่น
ขอโทษนะ ล้างให้แม่หน่อย
บินเยอะมาก
อันนี้เดี๋ยวโทรตามพี่เขาได้เลยนะคะ มีแซลมอนหนึ่งปูปลาร้าหนึ่งไอ้ยำปูม้าปลาร้าหนึ่งแล้วก็แซลมอนไม่พริกยำสามไข่แยกน้ำยำไปเลยนะคะแม่
ขอบคุณครับ อ๋อเดี๋ยวนะ ให้ละลายซะหน่อย <laughs> เออวันนั้น
เอ่ออันนี้ ที่โต๊ะเนาะ
ที่โต๊ะค่ะสามสองมีสองอย่างค่ะคั่วไข่แมงดา
หนูส่งทิ้งลูก แน่นไหม
แน่นค่ะ อันนี้น้ำยำค่ะแม่น้ำยำแยกน้ำยำเผ็ดน้อยแซลมอนปลาร้า
นี่กำลังจัดจาน
เนี่ยค่ะยำแมงดา อันนี้ชุดนี้แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาท ยำไข่แมงดาแปดสิบบาท
เอ่อ จากสามสองค่ะลูก ต้มยำไปละสามสองเนาะบินนี้ บินนี้สามสี่บินนี้สี่อย่างเนาะสี่อย่างแยกน้ำยำหมดเลย
เดี๋ยวโทรตามพี่เขาด้วย
หนูทำอะไรมาให้แม่
แซลมอนค่ะอันนี้ชุดแรกก่อนเผ็ดน้อย
เจ็ดร้อยล้านนะคะลูก
อ่ะ
ใส่น้ำปลาร้าเลยค่ะ แป๊บนะ น้องเบสแล้วต่อด้วยสีดำใช่ปะอย่างเดียวเหรอ
จดไว้แล้วนี่นี่ไง
มีโต๊ะนั่งไหมครับมีโต๊ะนั่งไหม มีโต๊ะนั่งไหม
จ้าโต๊ะนั่งนะคะมีค่ะ
โต๊ะพี่ปูเลย
เอ่อป้า
ป้า ลูกค้าจะนั่ง
เอ่อพี่ ลูกค้าจะนั่งโต๊ะหนึ่งค่ะ
อ่ะอันนี้ สองชุดนะไม่พริกหนึ่งพริกหนึ่งแล้วก็มีปูม้าค่ะแม่แยกน้ำยำ
จ้า
ค่ะ
ที่มียำสามไข่กับหมูมะนาวลูกค้าทานนี่อะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพี่ถามอีกทีนึงนะ
ยำแซลมอน
น้องพาวน้องพาวดูก่อนพริกให้หน่อยแม่ก็เอามาใส่ให้ทีค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะพี่ทางร้านจะแยกออกมาเป็นเซตอย่างนี้อย่างนี้ก็ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบบาท
จ้า จ้าอันนี้แซลมอ้นน้ำปลาร้าค่ะ
โอ แซลมอนสูตรน้ำปลาร้า
จะแยกน้ำยำไปให้ลูกค้า
แยกน้ำยำนะฮะ
อันนี้ไม่พริกค่ะ
มีที่นี่ด้วยเหรอคะ อ๋อทั้งหมดสี่ชุดค่ะลูก
น้องฟุ๊กโทรตามเขาด้วยนะ แม่คะอันนี้น้ำยำปูม้าปลาร้าค่ะ
ฟัง <coughs>
แล้วก็เดี๋ยวมียำสามไข่ปลาร้ารสจัดอีกหนึ่งนะคะ
พอลูกค้ามาก็มาจดหน้าร้านตรงนี้เนาะ น้ำยำแซ่บร้านนี้นะครับ
ปูม้าน้ำปลาร้า
ปูม้าน้ำปลาร้า อ๋อร้านนี้ใช้สูตรที่พริกสดนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ
เดี๋ยวต่อด้วยโต๊ะหนึ่งหนึ่งยำหอยนางรม
ร้านยำแซ่บเวอร์นะครับ ก็
ยำผ้ากุ้งยำมาม่า
คนมากินเยอะมากเลยนะฮะลูกค้าเพียบนะครับ
ตักเลยนะคะถ้าจะทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้นะคะเดี๋ยวโทรตามนะคะ
นี่ครับ อยู่ที่ตลาดหน้าศาลนะ ตลาดหน้าศาลเอ่อจังหวัดชลบุรีนะครับอย่าลืม มาอุดหนุนเขาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ กดติดตามช่อง SunitJo Travel Channel YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ